ก็ปีนี้ก็คงจะต้องมีคู่แข่งเลย ครับเดี๋ยวจะเรียกพิธีเปิดท่านพ่อ ยังรออยู่ครับอันนี้ก็เป็นการวิสาสะกันนะถ้ามี เอ่อ เกริ่นสักนิดนะครับบ้าง ในช่วงที่พระองค์ท่านเสด็จมาที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านี้อยู่ในระบบโรงเรียนนะครับแล้วก็ในส่วนนั้น
จากกรมส่งเสริมการเกษตร ผู้อำนวยการมูลนิธิส่งเสริมยุวเกษตรกรไทยในพระราชทั้งประเทศ ประกอบอาชีพการเกษตร ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จะเคลื่อนย้ายสู่ภาคอุตสาหกรรมและบริการในชุมชนลดลงเรื่อยๆ ซึ่งจะมีผล กระทบต่อมีประชากรเกษตรอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ สามสิบ ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น จำนวน สี่สิบ ราย มาประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกันของจังหวัดนครนายก ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับผมเรียนท่านชุมเชิงปฏิบัติการโครงการ สร้างน้ำสลาน สี่แสนคนต่อปี โดยสาเหตุมาจากบุตรหลาน เกษตรกรไม่ประสงค์จะประกอบมีครัวเรือนเกษตรกรเหลืออยู่เพียง สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน คือประมาณ หกแสนห้าหมื่น ไร่หรือร้อยละ ห้าสิบ